ถึงโควิด-19 ในบ้านเราตอนนี้กำลังใช้พลังของน้ำใจคนไทยแล้วก็จิตอาสาเป็นอย่างมาก
ใช่ครับจิตอาสาครับใน CSite Focus พิกัดข่าวเนี่ยเช้านี้เนี่ยติดตามภารกิจของอดีตผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครับปัจจุบันคือว่าเขาผันตัวเองมาเป็นอาสาครับคุณวิภาพรนะคนนี้เนี่ยคือเขาอาสาช่วยมีการส่งต่อถุงยังชีพให้กับผู้คนด้วยนะครับ
ค่ะอยู่ในกลุ่มจิตอาสาให้กำลังใจสู้ภัยโควิดแอทปทุมธานีนะคะใกล้ๆเรานี้เองนะคะกลุ่มนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการเรียกว่า matching หรือว่าจับคู่คนที่ต้องการให้กับคนที่ต้องการรับมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เราดูเรื่องความพยายามของจิตอาสาในการเข้าไปทำหน้าที่ช่วยเหลือค่ะคือหลายคนรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลหายแล้ว แต่พอต้องกลับไปกักตัวต่อที่บ้าน 14 วันถุงยังชีพกำลังใจเป็นเรื่องจำเป็นนะคะภารกิจตรงนี้เพื่อจะให้หลายคนได้กลับมาตั้งหลักกันต่อค่ะทางกลุ่มจิตอาสาให้กำลังใจสู้ภัยโควิดแอทปทุมธานีเขาก็เลยทำหน้าที่เป็นตัวกลางส่งถุงยังชีพแล้วก็กำลังใจไปที่บ้านของคนที่ต้องกักตัวนะคะ อย่างในภาพนี้ค่ะรายงานโดยคุณกรกนกเหมทานนท์หนึ่งในอาสา เธอเล่าว่าเดินทางไปรับถุงยังชีพที่บ้าน LPN จังหวัดปทุมธานีนะคะ นำถุงต่างๆเหล่านี้ค่ะจัดแล้วเป็นชุดๆไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามรักลาดสวายที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะถุงยังชีพเหล่านี้จะถูกส่งต่อให้กับผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วแต่ว่าจำเป็นต้องกักตัวต่อที่บ้านอีก 14 วันค่ะ ในถุงยังชีพก็จะมีข้าวสารอาหารแปรรูปแล้วก็ของใช้จำเป็นในระหว่างกักตัวนะคะเพื่อให้คนที่อยู่ที่บ้านนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ที่สุดไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้อง นอกจากนำส่งให้โรงพยาบาลสนามรักลาดสวายแล้วตลอดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจิตอาสากลุ่มนี้กระจายถุงยังชีพไปยังโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ 7 อำเภอของจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ การเดินทางไปมอบถุงยังชีพแต่ละครั้งนะคะนอกจากสิ่งของค่ะจิตอาสาซึ่งผู้ที่เป็นผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนเนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็นจิตอาสาเขาจะมีการไปพูดคุยกับคนที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยแต่ว่าไม่ได้คุยกันแบบเห็นหน้านะคะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นสื่อกลางในการคุยกันให้กำลังใจผู้ป่วยที่กำลังสู้กับโควิด -19 ค่ะลองชมภาพตัวอย่างบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
วันนี้ก็แวะมาให้กำลังใจครับ ขอให้ผลออกมาเป็นลบแล้วกัน ครับ <laughs> ครับมีเป็นห่วงกังวลอะไรไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ค่ะ
อยากให้ช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างเอ่ยมีไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
อยากให้ช่วยเหลือทางด้านไหนมีบ้างไหมครับเดี๋ยวผมจะบอกพยาบาลให้กระซิบกันหน่อย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
โอเค
ไม่ค่ะ
ครับผมครับ
มีถุงยังชีพมาให้
ทีมงานจีจี้มีทั้งหมด 3 คนนะคะ มีพี่มด พี่วุฒิ แล้วก็จีจี้ โดยมี พี่น้องดร.คณิษฐาบุรณพันศักดิ์นะคะ เป็นหัวเรือใหญ่นะคะ กระบวนการการทำงานก็คือเดินหน้าให้กำลังใจผู้ป่วยที่ติดโควิดตามโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดปทุมธานี และแจกถุงยังชีพให้แก่ผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลหรือสถานกักตัวครบ 14 วันแล้ว เพื่อนำไปกักตัวต่อที่บ้าน แล้วเราไม่ได้ทำงานเฉพาะหน้างานนะคะ ในวันหยุดก็บางทีก็จะมีเคสขอคำปรึกษาหรือว่าเขาอยากได้กำลังใจเล่าสู่กันฟัง แล้วเราก็ได้เอาข้อความนั้นไปบอกยังพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้ช่วยเหลือต่อไปค่ะ